เราไปกันคลิปที่2กันเลยนะครับ ที่คลิปหนึ่งนะต่อไปเราคลิปไปที่คลิปที่2กันเลยนะ อานิสงส์ของการเข้าอยู่ปริวาสกรรม มาถึงอานิสงส์แล้วนะคลิปนี้คือคลิปที่บอกว่า อานิสงส์การเข้าอยู่ปริวาสกรรม พูดถึงโทษแล้วพูดถึงอานิสงส์บ้างใช่ไหม อานิสงส์การอยู่ปริวาสนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้การประพฤติปฏิบัติธรรมของเรา ก้าวหน้าได้ผล หากว่าศีลของเรายังไม่บริสุทธิ์หรือว่าเราต้องอาบัติแล้วยังไม่ได้เข้าปริวาสกรรม ยังไม่ได้เข้าอยู่ปริวาสเหมือนอย่างนี้ เรามาปฏิบัติพระกรรมฐานจะปฏิบัติพระกรรมฐานใช้ความเพียรอย่างแรงกล้าสักปานใดก็ตาม ไม่ได้ฌานไม่ได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานตตุตยฌานทำอย่างไรอย่างไรก็ไม่ได้ นี่ถ้าเราไม่ได้เข้าปริวาสก่อนนะ เราเจริญวิปัสสนาก็ไม่สามารถจะยังอริยมรรคอริยผลให้เกิดขึ้นในขันธสันดานได้เลย แต่ถ้าเราต้องครุกาบัติแล้วเรามาอยู่ปริวาสกรรมอย่างนี้ในขณะ ที่เราอยู่ปริวาสกรรม ยังไม่ได้ขึ้นมานัดยังไม่ได้อภานกรรมเลยอานิสงส์ของการอยู่ปริวาสกรรมเนี่ย จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้บรรลุสมาธิ สมาบัติ คือได้ฌานสามารถ ที่จะบรรลุฌานสามารถที่จะบรรลุพระโสดาบัน พระสกิทาคามีได้นี่เป็นอานิสงส์ของปริวาสนะ นี่คืออานิสงส์ของปริวาส จริงหรือไม่จริงก็ตามนะอาตมาก็พูดไปตามนั้นนะ มันต้องไปตามนั้น เวลาประพฤติปฏิบัติทีนี้หลวงพ่อท่านบอกว่า พระเดชพระคุณพ่อพระครูบาอาจารย์หลวงพ่อท่านบอกว่าให้มีการเข้าปริวาสควบคู่กันไปเพราะ ในสมัยก่อน ที่ จะมาจัดงานปริวาสนี่ใครควรตรีตรองพิจารณา พระที่มาปฏิบัติ ส่วนมากการปฏิบัติการประพฤติปฏิบัติดีก็ดีอยู่ ทำไมไม่ได้ฌานทำไมไม่ถึงอย่างอริยมรรคอริยผลให้เกิดขึ้นในขันธสันดานไม่ได้ ทั้งที่การปฏิบัติก็ดี ทุกอย่าง นะปฏิบัติก็ดี อะไรก็ดีทุกอย่าง สภาวะก็ดีอยู่ใครควรตรีตรองพิจารณามันเป็นเรื่องนี้เองเนี่ยเป็นไหม หลวงพ่อท่านบอกนะหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลังจากนั้นมาหากว่ามี ประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานถ้าโอกาสเวลาเอื้ออำนวยให้มีการเข้าปริวาสด้วย เพื่อว่าจะทำให้การปฏิบัตินั้นได้ผลคุ้มค่า ครูบาอาจารย์เนี่ยผู้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้คุ้มค่า ก็เลยจัดงานปริวาส มาจนถึงวันนี้ แต่มีข้อแม้อยู่ว่าหากเราเข้าอยู่ปริวาสนี้ตราบใดที่ยัง ไม่ได้อภานกรรม ก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้บรรลุถึงอนาคามีหรือพระอรหันต์ได้ ตอนนี้ต้องไปเข้าปริวาสต่อนะหลวงพ่อท่านบอกนะ จนกระทั่งอภานกรรมเสียก่อนแล้วมาปฏิบัติต่อ ถึงจะสามารถผ่านการปฏิบัติได้นี่ พูดจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะ หลวงพ่อท่านพูดให้ฟังอาตมามาเล่าสู่ฟัง มาเล่าให้ฟัง อีกอย่างหนึ่งนะท่านทั้งหลายหากว่าเราเมื่อก่อนโน้นเคยบวชเป็นสามเณรเราเคยล่วงละเมิดสิกขาบท เบื้องต้น5ข้อนั้นโดยเฉพาะข้ออพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ อันนี้หมายความว่าเราเคยทำน้ำอสุกะ ให้เคลื่อนจากฐานพูดง่ายๆเคยทำในสมัยที่เป็นสามเณรแล้วหลังจากนั้นมาเราก็บวชพระใช่ไหม ทีนี้ เมื่อบวชพระแล้วเรามีโอกาสได้เข้าปริวาสเราก็เข้าปริวาสถึงกำหนดแล้วก็ขออภานกรรมการขออภานกรรมครั้งนี้ทำให้บริสุทธิ์ได้เฉพาะสมัยที่เป็นพระเท่านั้น การเข้าปริวาสครั้งนี้ทำให้บริสุทธิ์ได้เฉพาะสมัยที่เราเป็นพระเท่านั้น แต่สมัยที่เป็นเณร ตอนสมัยที่เป็นเณรเนี่ยยังไม่บริสุทธิ์เราต้องไปเข้าปริวาสซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยครั้งหนึ่งเสียก่อนนะหลวงพ่อท่านบอกนะ จึงจะทำให้ สมัยที่บวชเณรนั้นบริสุทธิ์ได้การล่วงศีลที่ทำ ไว้ในสมัยที่เป็นสามเณรนั้น จึงจะบริสุทธิ์ได้ที่พูดเช่นนี้มีพระรูปหนึ่งมาปฏิบัติในสำนัก นี้ สำนักของหลวงพ่อนะ พอดีปฏิบัติถึงเวลาอภานแล้วก็ขออภานกรรม ในขณะที่กำลังประนมมืออยู่ในท่ามกลางสงฆ์ขอพระสวดอภานกรรมให้ จิตของแกก็พุ่งมาเลยพุ่งขึ้นมาเหมือนกับ มีวิทยุ ในหัวใจว่า สมัยผมเป็นเณรทำไม่เข้า ให้ผม ทำไมไม่เข้าให้ผม มันขึ้นมาขึ้นมาดังขึ้นมาเหมือนกับเปิดวิทยุ พระเถระรูปนั้นก็บอกว่าเรา เข้าครั้งนี้ก็บริสุทธิ์ ได้เหมือนกันนั่นแหละ เราครั้งนี้ก็ถือว่าในสมัยเป็นเณรก็บริสุทธิ์ด้วย มันเกิดขึ้นมา ก็ข่มไว้แต่มันก็ไม่ยอม เวลาไปปฏิบัติพระกรรมฐานมันก็อุทานขึ้นมาเรื่อยๆสมัย เป็นเณรยังไม่เข้าให้ผมสมัยเป็นเณรยังไม่เข้าให้ผม ผลสุดท้ายแกต้องไปขอเข้าปริวาสกลับใหม่ แล้วจึงมาปฏิบัติพระกรรมฐาน การปฏิบัติพระกรรมฐาน จึงได้ก้าวหน้าไปใหม่ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะคุณโยม แล้วก็ท่านพระนักการทั้งหลาย ไม่มีตำราขอบอกว่าเป็นเกร็ดความรู้ไม่มีในตำรา นำมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นแนวทางของการสอนลูกศิษย์ลูกหาต่อไป คือเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย ในการเข้าปริวาสใน หน้าพรรษาก็ดีนอกพรรษาก็ดี ไม่ตั้งใจที่จะเทศสอนท่านทั้งหลายหรือไม่ตั้งใจ ที่จะเทศให้ท่านทั้งหลายฟัง อันนี้เป็นความ ในใจ นะ แต่หลวงพ่อจะเอาสิ่งละ อันพันละน้อยเนี่ย มาชี้แนะในทาง แนวทางให้ท่านทั้งหลายเผื่อที่จะ ได้รู้ได้เข้าใจแล้วก็จะนำไปปฏิบัตินำไปสอนลูกศิษย์ลูกหานำไปสอนญาติโยม การจัดงานปริวาสหากว่าเรามีความสามารถแล้วก็จะได้ไป จัดงานปริวาสขึ้นในโอกาสข้างหน้านี่เป็นเจตนารมณ์ไม่ตั้งใจจะเทศให้ฟังนะ นี่ วีวกไปใหม่ ที่วีวกไปใหม่ในเรื่องปริวาสก็ เหมือนกันนะ ขอให้เข้าใจในเรื่องปริวาส ก็เหมือนกันกับมานัตนี่แหละเราจะอยู่วัดก็ดีนอกวัดก็ดี หรือในป่าก็ดีต้องมีพระภิกษุอยู่เป็นเพื่อนอย่างน้อยหนึ่งรูป สมมติอยู่ในวัดต้องมีพระภิกษุอยู่เป็นเพื่อนอย่างน้อยหนึ่งรูป หากว่าอยู่ในป่าก็ต้องมีพระภิกษุอยู่เป็นเพื่อนอย่างน้อยหนึ่งรูป เราจะไปอยู่ที่โน่นที่นี่ ไปเขมราชไปอุบลไปโน่นไปนี่ก็ต้องมีพระภิกษุ ผู้เป็นอาจารย์กรรมนะ ปกตตะภิกษุไปด้วยหนึ่งรูป นี่คือกฎของปริวาส อันนี้เป็นกฎของปริวาสนะ ไม่ใช่กฎธรรมดาไม่ใช่กฎธรรมชาติ ทีนี้สมมติว่าเราอยู่ในวัดเนี่ย เรามีพระอยู่สองรูปคือ เราผู้เข้ากรรม แล้วก็มีอาจารย์อยู่ด้วยหนึ่งรูป บังเอิญอาจารย์ไปธุระที่โน้นที่นี่ใช่ไหมไปเลย ไม่บอกเรา ปล่อยให้เราอยู่รูปเดียวถือว่าขาดนะเนี่ยปริวาสนะขาดแล้ว ใช้ไม่ได้ เพราะว่าภายในวัดของเราไม่มีพระภิกษุแม้สักรูปอยู่เป็นเพื่อน อันนี้ก็ เป็นเกณฑ์ที่ความรู้อย่างหนึ่ง ก็จำไว้ก็แล้วกัน นะ มันเป็นความรู้นะมันต้องมีเพื่อนอยู่นะ อยู่คนเดียวไม่ได้เป็นอาบัติ อันนี้เรื่องของกฎปริวาส ขอยกอุทาหรณ์หน่อยนะขอยกอุทาหรณ์ขึ้นมาให้ฟังหน่อยนิดนึงนะ ยกอุทาหรณ์ ขอบคุณญาติโยมที่ติดตามแล้วก็กดแชร์กดหัวใจให้นะ กดชอบ ขอบคุณมาก <coughs> ทุกท่านนะ ช่วยสนับสนุนช่องอาตมาด้วยเป็นช่องใหม่ ช่องนี้เพื่อเผยแผ่ธรรมะเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างเดียวใครที่ฟัง เข้าใจก็ขออนุโมทนาบุญนะสำเร็จบุญแน่นอนอ่ะ สมัยหนึ่งนะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพูดให้ฟังว่าหลวงพ่อไปเข้าปริวาสอยู่ที่วัด เมือดแอก นี่ประวัติของพระเดชพระคุณหลวงพ่ออุปัชฌาย์ของอาตมานะ ที่ผมพูดให้ฟัง สมัยนั้นหลวงพ่อเข้าปริวาสไปโน่น ไปบ้านโน่นบ้าง ไปบ้าน โน้นบ้างบ้านนี้บ้าง ภายในตำบลเวียนไปเวียนมาเวียนไป เวียนไปเวียนไปทางนี้ก็เพื่อไปโปรดชาติโปรดโยมให้โยมเนี่ยเข้าวัด แล้วก็มีโอกาสให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ไปด้วยเนี่ย เทศสอนญาติสอนโยม วันหนึ่งไปอยู่วัดเหมือดแอ่หลวงพ่อท่านบอกนะ ยังอีกหนึ่งราตรีก็จะขึ้นมานะเดี๋ยว พอนอนลงไปกำลังจะหลับไป เสียงกบเสียงเขียดมันร้องเป็นภาษาคนไปหมด เสียงนกเสียงหนูมันก็ร้องเป็นภาษาคนไปหมด บอกวัดอะไรหนอ มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้นั่งสมาธิก็ ไปก็บอกวัด ตอนนั้น มัน6 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วหลวงพ่อว่า เวลานอนลงไปกำลังจะหลับ ก็บอกวัดบอกวัด ทำไมหนอ มันถึงเป็นอย่างนี้ คิดไปคิดมาวันนี้เราไม่เห็น มันบกพร่องนะ วันทั้งวันไม่เห็นอะไรบกพร่อง ทำไมมันถึงบอกให้เราบอกวัด ก็ใครควรไตร่ตรองพิจารณากลับไปกลับมา มันต้องมีพระมาวัดอย่างแน่นอน แต่มันดึกแล้ว ก็ไม่สามารถไปรบกวนนะ ไปปลุกถามว่าใครมาบ้าง พอดีตื่นเช้าขึ้นมาก็เดินไปถามหลวงปู่ หลวงปู่หลวงปู่เมื่อคืนเนี่ยมีพระมาวัดไหม มีครับผม หลวงปู่มา พระข้างนอกมา ท่านมาเมื่อตอนเที่ยงคืนนี่แหละท่านโอ้ยสิกขาบทนี้เป็นอจิตตะ เราไม่มีเจตนามันก็ขาด เพราะว่ามันเป็นอจิตตะนะ มันเป็นอจิตตกะขออภัยโยม เหมือนกันกับดื่มสุราแหละปรับอาบัติปาจิตตีแม้ว่าเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเจตนาหรือไม่เจตนา เราดื่มเข้าไปก็ต้องอาบัติปาจิตตี เหมือนกัน ข้อนี้เหมือนกัน เราไม่ตั้งใจจะปิดแต่มันก็ต้องขาดเพราะว่ามันเป็นอาจินตกะ อันนี้เรื่องปริวาสนะโยม ส่วนมานัตก็เหมือนกันหากว่าเราประพฤติมานัต ต้องมีพระภิกษุ อยู่เป็นเพื่อนสี่รูปอ่ะ อยู่ในวัดนี่นะก็ต้องมีสี่รูป ถ้าเราออกไปอยู่นอกวัดก็ต้องมีสี่รูป หรือไปโน้นไปนี่ก็ต้องมี เป็นปกตตะจาร ไปด้วยสี่รูป หรือสองรูปสามรูป แต่ไม่ครบสี่รูปก็ถือว่าขาดนะ อันนี้ก็ ขอพูดจากประสบการณ์ก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้นี่ก่อนแล้วก็ไปฟังต่อในคลิปที่3ขอเจริญพรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโยมขอเจริญพร